ชาดำ ชาดำทำอะไรลูก ดำดำเล่นแทรมโพลีนเหรอชาดำเล่นแทรมโพลีนเหรอ น้องเล่นแทรมโพลีน เพิ่งเคยเจอครั้งแรก แมวเล่นแทรมโพลีน เออดีเนาะ สนุกไหม สนุกไหม ดูสิ
นอนเต็นท์แม่วันนี้
เล่นแทรมโพลีนเหรอ อ่า ยิ้มเลยมั่ว ชาดำ ชาดำมองกล้องเร็ว เร็วมองกล้องเมียวเมียวเมียว
โหแอร์นี่กลับไปต้องซื้อแทมโบลีนให้หมดชาดำมันเนี่ย
ซื้อ
อยู่ดีมากเลยนะ
ซื้อเราต้องซื้อไว้ ซื้อหนึ่ง
แม่นี่ยายก็บ่นแล้วทั้งบ้านไม่มีที่จะเดิน มีแต่ของแมวว่ะ
ดูสิดูสิดูสิ ตัวเขาเล่นสนุกใหญ่เลยนะดูสิเออ เออ
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นคุยเรื่องพี่ยอมกันใช่ไหม ว่าไง
มั่วมั่ว มั่ว มั่วมั่ว อย่านะ อย่าไปเกานะ ตีนะ พี่ตีนะ
มะเร็งขั้นที่7
คุณเก่ง
มะเร็งต่อมลูกหมากมันคือ
บ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องแอร์ ชาแนล แล้วก็น้องชาดำด้วยนะคะ ทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่เขาบอกว่า